สวัสดีครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่ วัดเขาถ้ำประทุนครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีครับ อยู่ที่เลขที่หนึ่งนะหมู่สิบสอง ตำบลทับหลวงครับ อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ เป็นจุดเช็คอินที่ มีเพื่อนๆมากมายนะครับได้มาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องครับ ที่สำคัญของวัด เขาถ้ำประทุนก็คือมีพระอุโบสถที่สวยงาม ตามธรรมชาติ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอุโบสถแห่งนี้ คือนำเศษไม้ หรือว่ารากไม้จาก ในป่าเขา ที่ชาวบ้าน ได้ตัดต้นไม้ ไปใช้ประโยชน์ เสร็จแล้ว เหลือเพียงตอไม้ที่เป็นราก พระภิกษุสงฆ์ได้เห็นว่ารากไม้ตอไม้ควรนำมาใช้เกิดประโยชน์ ได้ วางแผนสร้างพระอุโบสถ ด้วยรากไม้และตอไม้ ส่วนที่เหลือจากชาวบ้านนำเอาส่วนของลำต้นไปใช้ ให้เป็นประโยชน์ก่อน และเหลือเพียงรากไม้และตอไม้เป็นบางส่วน ในอดีตได้มีการนำเอาไปเผาทิ้ง หรือว่าเผาไฟนะครับตอไม้ต่างๆที่เราขุดมา แต่ทางวัดได้ ได้เป็นผู้ต้น จุดประกายความคิด นำเอารากไม้ตอไม้มาสร้างประดิษฐ์เป็นอุโบสถ โดยใช้เศษไม้ส่วนที่เป็นรากหรือว่าตอไม้มาสร้างเป็นอุโบสถ หลังแรก ในโลกนี้ที่สามารถประดิษฐ์ประดอยด้วยความประณีตเป็นศิลปะ ในรูปประติมากร ชิ้นเอกของโลกอีกชิ้นหนึ่ง เพื่อให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้ปรารถนา เคารพ ศรัทธาในพระพุทธ องค์ ได้มาชื่นชม ผลงานอันเลิศ ด้วยความสุขและสมปรารถนานิรันดรครับ ก็เชิญเพื่อนๆฮะแวะมาด้วยตัวท่านเองที่วัดเขาถ้ำประทุนนะครับแล้วเราจะนำพาเพื่อนๆไปชม ข้างบนนะครับข้างบน ซึ่งเป็น พระอุโบสถครับที่สร้างด้วยรากไม้ทั้งหลังนะครับ เชิญเชิญเพื่อนๆติดตามเลยครับ เอาครับครับเชิญเพื่อนมาเที่ยวที่วัดนี้เยอะๆนะครับจะได้รวย
จากไหนคะเนี่ย
จากกรุงเทพครับ
แถวไหนคะ
ครับก็มาแนะนำให้เพื่อนได้ทราบว่า
โอเคค่ะ
ครับวัดที่นี้ดีมากเลยมาจากกรุงเทพเหรอครับพี่
ออกจากนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์คนเศรษฐีครับ
นี่ไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น YouTube เลยครับ
YouTube เนาะ
อันนี้อาจารย์คนที่นี่ค่ะคนที่อุทัยธานี
ขอบพระคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับผมก็เป็นลูกหลานชาว ด่านช้างครับ
อ๋อ
แต่มีบ้านอยู่กรุงเทพ มาเป็นลูกหลานชาวอุทัยด้วยครับ
ดุลใช่ไหม
ครับ
ไปเสียดุลกรุงเทพใช่ไหม
อ่าครับ ขอบพระคุณมากครับ ก็จะได้ชาวบ้านเพื่อนๆได้มาที่นี้ด้วยครับ
ไม่ค่อยเลยนั่นเลย
เมียแล้วลิ้นพันกันเลย
เออลิ้นพันกัน
พันกันเลยครับ เป็นกูซางคนสุพรรณเหมือนกัน
พัน
ขอบคุณมากครับ
จ้ะเจอจ้าหลวงพ่ออะไรคะเนี่ยโอ้โห
ที่นี่มา อ๋อ
สวยจังเลยค่ะ
สวยเลยครับขอบคุณครับคุณพี่โชคดีครับ มีเพื่อนมาด้วยอยู่ข้างบน ครับเชิญชมข้างบนนะครับว่าตอนนี้กำลังก่อสร้าง หลายสิ่งอยู่ครับที่นี้นะครับ เห็นได้ว่านี่คือรากไม้ตอไม้ทั้งนั้นเลยครับเอามาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ก็กำลังก่อสร้างนี่พื้นนี้เราก็ใช้รากไม้หมดนะครับตอไม้ทั้งหมดเลยครับ พื้นนี้เป็นรากไม้หมดนะครับ อีกหน่อยก็คงใช้ไอ้ตัวสารเสริมที่เอามาต่อต่อให้รากมันมาชนกันนะครับ ต้องใช้ทุนทรัพย์ครับ นี่ครับ รอยต่อนี้ต้องใช้ปูนมาทำนะครับ อีกหน่อยนะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ช่วงนี้ก็ต้อง อาศัยปัจจัยด้วยแหละครับ จะเห็นว่า นี่แหละครับรากไม้ต่อไม้เราเอามาใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ นี่รอบๆนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นรากไม้ที่เอามาสานต่อกันนะครับ นี่คือด้านรอบด้านนอกพระอุโบสถครับ มีการแกะสลัก ด้วยวิจิตรพิสดารที่งดงามครับ สวัสดีครับช่างเออเก่งจังเลยวันนั้นมาไม่เจออยู่ข้างข้างล่างว่าไปเก็บงานตรงนู้นสวยจังนะครับ สาธุด้วยฝีมือจริงๆเลย ครับที่นี่เราใช้ รากไม้ครับมาเกาะมาแกะบรรจงด้วยวิจิตรพิสดารด้วยฝีมือของ ช่าง วิจิตรศิลป์ของชาวไทยเราเลยนะครับเป็น ใช้แกะ แกะมาให้เห็นชัดเจนว่า ครับแกะมาจาก ต้นเลยครับ โดยใช้สมาธิจิต แล้วก็ จินตนาการนะครับตาม วิธีการ ที่เกิด เห็นในความสวยงามในจินตนาการนะครับ การสร้างประติมากรรมอาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ เป็น ความงดงามและวิจิตรพิสดารครับ พืชโดยทั่วไปนี่ที่เราเห็นว่าจะเป็น เป็นไม้ทั้งหมดนะครับเป็นไม้ เหลือเพียงการยาแนวนะครับ ไปไป สวย สวัสดีครับ ท่านมหาเศรษฐีจากภูเก็ตครับ
ครับโอ้วิจิตรพิสดารมากนะครับสวยมากเลย
โอ้โห ครับพิส ครับเป็นวัดแรกในโลกก็ว่าได้ที่นำเอาวัสดุที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาใช้เป็นประโยชน์จริงๆเลยวัดนี้ครับ ที่สำคัญก็คือ พื้นนี่เราของพระอุโบสถนะครับเป็นต่อไม้ทั้งหมดครับเป็นเป็นไม้ที่เอามาตั้งวางกันนะครับแล้วก็เหลือเฉพาะรอยต่อตรงนี้มีการใช้ คอนกรีตหรือว่าสาร ที่มาเสริม ให้มันเต็มนะครับซึ่งจะ ให้เกิดวิจิตรพิสดารมากขึ้นครับ ไม้ที่ได้นำมาแกะสลัก ก็เป็นไม้ที่ ภาพแกะสลักต่างๆมีเจ้าภาพผู้มี ใจที่ เมตตาแล้วก็มาสร้างบารมีกันนะครับที่โบสถ์นี้แห่งนี้ มากมายเลยครับ เพื่อนๆหากมีโอกาสก็แวะมาครับมาสร้าง ร่วมกันสร้างพระอุโบสถครับที่นี้ ไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมแล้วก็ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของ สาธุชนทั่วไปครับ เขาเริ่มสร้าง